อันนี้ยืมมือถือเยพบระวีนะจ๊ะ
เอาคืนมา
ของลูกสาวอินดี้โอ้ยแม่ขึ้นมาชั้นนี้สูง
แม่แย่งไป
เพราะว่าตึกเราจะสูงหน่อย โอ้โห มันเป็นเนี่ยดูดิ แปลกมากดูดิโห คือมันมีขอบหนึ่งที่ เปิดนี่ดีกว่า คือมันดูแบบความรู้สึกเราชอบดูท้องฟ้าแล้วมันก็สวยดีนะ ดูดิเพิ่งขึ้นมายังไม่ได้อาบน้ำเลย ขอบนั้นดำมืดๆเลย แบบ เหมือนครึ่งสีครึ่งอะไรเลยอ่ะ ไม่ความรู้สึกแม่มันแปลกดีอ่ะ แล้วดิมันเหมือนแบบ ล้อมรอบ อยู่แค่เมืองสิงห์บุรีแบบเนี่ยดูดิ แต่กล้องดีมันเนี่ยมันสีไม่ปกติมันออกขาวอะแต่ว่าถ้าเรามองกับตาเองอะมันจะเป็นสี คล้ำมากๆ มันได้เปลี่ยนอะไร เออมันเป็นครึ่งเลยอะเออเจ๋ง สวยดี แม่ชอบของแม่ ความรู้สึกแม่มันว่ามันแปลกดี
พอแล้วเอามือคืนมา
เนี่ยดูดิ เนี่ย ไม่รู้นะแม่ไม่ชอบเวลาแม่วาดรูปอะไรแม่ก็จะชอบมองท้องฟ้า
หัวร้อน
เจ๋ง มันเป็นครึ่งหนึ่งอะดิดูดิ
รู้แล้วมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ
เออเนี่ย
เคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมพอได้แล้วหนูต้องการมือถือหนูคืน
เรียน โอเคลูกรัก นอนไปตีน้อง